ทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะจ๋ามาแล้วครับผมได้สร้างช่องให้กับน้องจ๊ะจ๋าแล้วชื่อว่าจ๊ะจ๋าสตูดิโอหนังสั้นภาษา
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเนาะทีนี้ น้องเขาทำผลงานเนี่ยก็หลายผลงานเลยนะถ้าใครชอบผลงานของน้องจ๊ะจ๋าก็ไปตามได้นะครับจ๋าไปล้างหน้าล้างตาไปแล้วก็ทำตัวเองให้สวยที่สุดนะ ไปเช็ดหน้าเช็ดตาให้เรียบร้อยหน่อยไปเอ้ย เอาเสื้อพี่ก็ได้นะเพิ่งซักอะเสื้อสีขาวอะ
พี่ต้นเพื่อนเมื่อเมื่อเช้าพี่เพื่อนหนูโทรมาเพื่อนหนูบอกว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปติดตาม
อ่า ละเห็นไหมขอบคุณอย่าลืมขอบคุณเขานะ ไหนมานี่ดิ
หวียังมีบ้าง
เออไปหวีผมกันจัดการตัวเองพี่ไม่ทำให้นะ
ลากไปไหมพี่
ถ่ายแล้วก็ได้ไปถ่ายตอนที่เขาหวีผมด้วยถ่ายทะลุกระจกเข้าไป
จะมีก็อะไรเนาะไว้
คุยกับแฟนๆดีๆเราไลฟ์เรารู้หรือเปล่าว่าเราเรากำลังไลฟ์สดอยู่ เพราะฉะนั้นการสตาร์ทไลฟ์สดมันเหมือนการถ่ายทอดสดตามช่องรายการทีวีช่องสาม ช่องเจ็ดให้คิดแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคุยตั้งใจคุยแล้วก็ยืนอย่านั่งหลังค่อมนั่งหลังตรง
ที่บ้าน
อ่า
คนเริ่มมาแล้ววอเอวอเอ วอเอเอ
ตรงด้านบนหวีด้านบนด้วยมานี่ อ่า
วอเอเอ แถวบ้านพี่วินต้นเหรอ ใช่ค่ะ
เออทำไมเอ้ยมันแปลกมากเลยไอ้เติมฝัน <laughs> เลยสุดเห็นหน้าได้เลยได้เฉยเลยอ่า
แล้วทำไมช่อง
โอเค
ทำไมเขาไม่ให้เด็ก
นี่ไงพี่ไม่เหมือนถ่าย
อย่าอย่าหลังอย่าไหลห่อเออยืนหลังตรง
พี่เหมือนถ่ายข้างหน้าเลยมันเหมือนถ่ายข้างหน้าเลย
ฮะ เหรอ <laughs> อ่ายืนหลังตรง
อะไรอะไรก่อนอะไรก่อน
โอเค ใครที่อยู่กับพี่ห้ามหลังค่อมนะเออยืนหลังตรงไปมานี้
นี่นะครับน้องฟ้าใสแล้ว ทุกคนไม่ต้อง
กายไปเล่นข้างหน้าก่อนเดี๋ยวพี่จะถ่ายดู ไหนยิ้มไม่เห็นฟันหน่อย เออเจ๊จ๋ามันสวยเว้ยเออ อ่าจ๊ะจ๋าอยากฝากอะไรกับแฟนๆที่กำลังจะเข้ามาติดตามเรา
ก็ขอให้ติดตามเยอะๆ ขอให้ถึงแสนคนแล้วก็
มองกล้อง
กดใจเยอะๆด้วยนะคะ แล้ว ถ้าหนูไลฟ์สดหนูจะมาบอกอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อถ้าเราไลฟ์สดได้เราอยากเราจะมาไลฟ์สดขอบคุณอีกทีหนึ่งใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋องั้นทุกคนนะ งั้นทุกคนนะรีบเข้าไปตามให้ถึง หนึ่งพัน เร็วๆนะเขาจะได้ไลฟ์สดได้โอเคนะครับ ผมวินผมวินต้น TikToker และก็
จ๊ะจ๋าสตูดิโอหนังสั้นค่ะ
ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายครับ ไปถ่ายรูปกันต่อ อันนี้